วันนี้ผมอยู่ที่บ้านตากูครับขวาวศรีนครินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์ ก็หลังนี้เป็นโมเดิร์นเจ็ดสิบห้าตารางเมตรครับสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำพร้อมห้องครัวครับ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่เลยนะครับ หลังนี้ กระเบื้องจะออกโทนโทนเทาดำนะครับอันนี้เจ้าของเลือกตัดสินใจเลือกเอาโทนนี้ที่ที่เราเคย เคยลงไปแล้วเนาะครั้งหนึ่งที่กัดเชิงอันนี้แกเห็นแกชอบก็ก็เลยเอาตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ฝ้าหลุมซ่อนไฟครับใช้เราใช้โทนสีวอร์มแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นไฟโชว์ก็ ห้องโถงเราให้สองตัวครับตรงนี้ก็จะเป็น ชิ้นเดียวชิ้นเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ห้องนอน ห้องนอนสองห้องติดกันครับตัวนี้จะเป็นห้องใหญ่ ห้องนอนใหญ่ อันนี้จะเป็น ห้องโถงนี้สี่เมตรห้าสิบนะครับถือว่ากว้างมากเลย หลังนี้มาเห็นจริงๆกว้างนะครับ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัว ห้องครัวตัวนี้กว้างสามเมตรนะครับ ยาวอยู่ที่ประมาณห้าเมตรห้าสิบหรือหกเมตรผมจำไม่ได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นครัวครับอันนี้เราก็ออกแบบให้ลูกค้าเลย ครัวก็เหมือนเดิมครับให้ทุกอย่างเลยครับ ก็มีบานคู่สองบานแก๊สหนึ่งแล้วก็ตัวแก๊สกับตัวดูดควันแล้วก็ซิงค์ล้างจาน อันนี้เราเราให้หมดเลยนะครับหลังนี้เป็นงานเป็นงานเสาสำเร็จนะครับบอกก่อนว่าเป็นงานเสาสำเร็จแต่ว่าสวยมาก ไปชมงานจริงได้ครับ ที่บ้านตะกูก ฝั่งนี้ก็จะเป็น ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ในส่วนของห้องน้ำตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับห้องน้ำเราให้กระเบื้อง ชนฝ้าหมดเลยครับ ในเจ้าของเป็นคนเลือกกระเบื้องทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เรามีให้หมดเลยนะครับหลังนี้งบประมาณ แปดแสนบาทนะครับเป็นงานสำเร็จชิ้นทั้งหลังถ้าอยากรู้ว่างานจริงสวย ขนาดไหนหรือยังไงมาดูได้ครับที่บ้านตะกูครับ ขวาวศรีนครินทร์ อ่าเนี่ยตัวนี้มาดูข้างนอกครับ อยากให้ดูตัวลูกบิดครับลูกบิดเราใช้แบบก้านโยกตัวนี้จะเป็น ออกออกเทาเอ้ยสีดำครับดำเงาสวยมากครับสวย เข้ากับประตูเข้ากับตัวบ้านเลย โอเคครับผมก็ ยังไงก็ฝาก ติดตามผลงานของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม